สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะมาอัปเดตแบงก์กันนะครับ ส่วนจะเป็นแบงก์อะไรนั้นนะครับ พี่น้องเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ทำคลิปต่อไป เราไปติดตามกันเลยนะครับ ครับพี่น้องครับเพื่อนๆเรามาดูแบงค์ยี่สิบนะครับ แบงค์ยี่สิบบาทนะครับ ครับแบงค์ยี่สิบบาท ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับแปดต่อเต่าเก้าหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ห้าสองนะครับ ส่วนด้านข้างก็ แปด จี นะครับเก้าหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ห้าสองนะครับ เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับ มีตราสัญลักษณ์รัฐบาลไทยยี่สิบบาท เป็นรัชกาลที่เก้าที่สิบนะครับอ่ารัชกาลที่สิบ นี่ครับ แบงค์ยี่สิบมีตราพญาครุฑนะครับ สวยงามนะครับ เป็นแบงค์ที่มีตรงนี้เป็นโปร่งใสนะครับมีเลขยี่สิบอยู่นะครับ ครับแบงค์นี้นะครับเพื่อนๆสวยงามอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นซองราชการนะครับ นี่สวยงาม นะครับแบงค์ยี่สิบนะครับ มีเลขยี่สิบอยู่ นี่สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องโปร่งใสนะครับ แบงค์นี้พี่น้องนะครับพบเจอก็ ยังไม่มีราคานะครับ พี่น้อง เป็นแบงค์ยี่สิบ ที่ไม่มีราคานะครับเป็นแบงค์ธรรมดา นะครับ แต่แบงค์ก็สวยงามเพื่อนๆก็เก็บไว้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมอีก แบงค์หนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้นะครับอ่าเป็นรัชกาลที่เก้านะครับนี่ศูนย์ททหารนะครับ อ่าสามแปดเจ็ดศูนย์ห้าสาม ห้าสามสามนะครับ อ่าส่วนนี้ก็ศูนย์ L สามแปดเจ็ดศูนย์ห้าสามสามนะครับ สามแปดเจ็ด ศูนย์ห้าสามสาม แบงค์ยี่สิบนะครับเพื่อนๆรัฐบาลไทย ตาสันตาคุดสัญลักษณ์ นะครับเป็นรัชกาลที่เก้านะครับสวยงามอยู่นะครับแบงค์นี้ ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ สวยงามเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพศสองพัน สี่ร้อยยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ เป็นแบงค์ที่สวยงามค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับ แบงค์นี้ก็ยังไม่มีราคานะครับเป็นแบงค์ธรรมดานะครับถ้าจะมีราคาต้องมีพิเศษแตกต่างออกไปนะครับ แบงค์ธรรมดาเราก็เก็บไว้ให้ลูกหลานดูได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ เพื่อนๆ เรามาดูแบงค์ยี่สิบกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับ นะครับหมายเลขข้างบนนะครับ สี่จอจานนะครับ หกเจ็ด เจ็ดแปดสองเก้าสองนะครับ หกเจ็ดเจ็ด แปดสองเก้าสองนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่ บี นะครับ หกเจ็ดเจ็ดแปดสองเก้าสอง นะครับแปดสองเก้าสอง ยี่สิบบาทนะครับ รัฐบาลไทยนะครับนี่ยี่สิบบาท มีตา คุดเป็นสัญลักษณ์นะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับ มีตา ยี่สิบบาทเป็นรัชกาลที่เก้านะครับเพื่อนๆแบงค์นี้เมื่อก่อนก็ มีนิยมอยู่นะครับแต่ว่าต้องมี แตกต่างออกไปนะครับเป็นแบงค์พิเศษนะครับไม่ใช่แบงค์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบงค์ธรรมดา ส่วนด้านหลังนะครับนี่ครับ เป็นรัชกาลที่แปดนะครับ นี่สวยงามนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ ไม่ได้มีแตกต่างอะไรตรงไหน เป็นแบงค์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นแบงค์พิเศษแตกต่างราคาก็จะแพงออกไปนะครับ เพื่อนๆ แต่เราก็เก็บกันไว้ได้ครับ ไว้ให้ลูกให้หลานดู นะครับ แบงค์สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นแบงค์ใหม่นะครับ แบงค์ยี่สิบบาทนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เก็บกันไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบงค์หนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบงค์ห้าสิบบาทนะครับ เพื่อนๆ แบงค์ห้าสิบบาทนะครับ รุ่นนี้เป็นแปดจอจานนะครับ เก้าศูนย์สี่เก้าหนึ่งหกหกนะครับ แปด อี นะครับ เก้าศูนย์สี่เก้าหนึ่งหกหก นะครับ ด้านนี้ ครับ เป็นแบงค์ห้าสิบบาท นี่ก็ห้าสิบบาทนะครับ เป็นตาคุดเป็นสัญลักษณ์นะครับ อันนี้รัฐบาลไทย ห้าสิบบาท มีเลขห้าสิบอยู่บนแถบด้วยนะครับ ห้าสิบบาท สวยงามครับ แบงค์นี้ก็ใหม่อยู่นะครับ แต่ที่เขาประกาศรับซื้อก็จะเป็นแบงค์ที่ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแบงค์ที่แตกต่างออกไปนะครับ ส่วนแบงค์นี้ก็จะเป็นแบงค์ธรรมดานะครับ ซึ่งยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น พระบรมรูปสองพระองค์นะครับ นี่ครับ ห้าสิบบาท เป็นแบงค์ที่สวยงามอยู่นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ เก็บไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย เป็นแบงค์ธรรมดานะครับ ถ้าแบงค์ที่มีราคาจนมากจะเป็นแบงค์พิเศษที่มีความแตกต่างออกไปนะครับ ถึงจะมีราคา นี่นะครับ แบงค์ห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้สีนี้แบบนี้ ก็ยังไม่มีราคานะครับ พี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็จบอยู่เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้นำ สิ่งใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ